มันเหมือนฝันร้ายในค่ำคืนหนึ่งที่ผม หลงรักและตกหลุมรักอย่างจังกับผู้หญิงคนหนึ่ง จนเหมือนดวงตาของผมนั้นบอดสนิท ทั้งๆที่ดวงตาของผมยังปกติ แต่มันบอดไปแล้วสำหรับหลายคนบอกว่าผมหลงรักจนตาบอด จนชีวิตตัวเองต้องพลาดพลั้ง ผมหลงรักเธอมาก ผมเข้าไปหาเธอ โอบกอดและขอร้องความรักจากเธอ ไม่ ไม่นะ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น มันดูเหมือนทุกอย่างล้มเหลว เพราะเธอไม่ได้มีใจให้ผมเต็มร้อย เธอยังเก็บหัวใจของเธอสำรองไว้ให้กับผู้ชายอีกคนหนึ่ง ผมไม่ยอม ผมจะเอาของผม ก็คือผู้หญิงคนนี้มาเป็นเมียของผมให้ได้ ผมพยายาม พยายามบอกเธอว่าผมรักเธอมาก ผมรักเธอมาก ผมคุกเข่าลงและสารภาพบอกรัก ไม่ได้เป็นอย่างที่ผมคาดคิด เธอสะบัดหนีและก็แจ้งความ เหตุร้ายที่ไม่คาดการณ์ผมโดนจับ ผมโดนจับข้อหาพยายามทำมิดีมิร้ายกับเธอในวันนั้น โอ้โห มันเจ็บปวดเหลือเกิน ในค่ำคืนที่ฟ้ากระจ่างดาว แต่ผมกลับโดนจองจำอยู่หลายปี อยู่ในเรือนจำสถานนั้น มันไม่รู้กลางวันหรือว่ากลางคืน ผมอยู่ที่นั่นหลายปีจนกระทั่ง วันเวลาได้ผ่านไป กลีบกุหลาบ ดอกรักในหัวใจที่เคยเบ่งบาน ผมว่าจริงๆแล้วมันน่าจะเหี่ยวเฉา แล้วก็ร้างไร้กันไป แต่กลับกัน ผมรอวันที่จะออกมา เพื่อเห็นโลกอันโสภินข้างนอก และแล้ววันที่ผมรอคอยมันก็มาถึง ผมประพฤติตัวเป็นคนดี กลับออกมาอยู่ข้างนอก ใช้ชีวิต ของคนทำงาน ขับมอเตอร์ไซค์ส่งอาหาร ส่งแก๊ป และแล้วก็เหมือนฟ้าบันดาลครับ ผมได้เจอเธออีกครั้งหนึ่ง ผมตั้งชื่อว่า เธอผู้มีรักไร้สำนึก หรือว่าผมต่างหากที่มีรักแต่ไร้สำนึก ผมไม่แน่ใจ จากที่เคยเจอเธอเมื่อซอย 11 วันที่ 11 แล้วก็เดือน 11 อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับ มัน 11 ทั้งนั้น วันนั้นผ่านไปแค่ 5 วันเอง วันนี้วันที่ 6 ผมก็ได้เจอเธออีกที่ซอย 11 เหมือนเดิม คราวนี้เธอหน้าตาไม่เหมือนเดิม หน้าตาของเธอเปลี่ยนไป เราได้พูดคุยทักทายกัน น้ำเสียงของเธอยังเหมือนเดิม แววตาของเธอยังนิ่ง ยังมองผมแบบมีคำถามและเลสไนผมบอกเธอว่า วันนี้ผมไม่มีอะไรแล้ว แต่วันนี้ก็ดีใจที่ได้เห็นหน้าเธอ วันนี้เธออยู่กับใครผมไม่ได้ว่า แต่สำหรับหัวใจของผม ผมยังรักเธอคนเดียว แม้ว่าการรักของผมเนี่ยจะเป็นการรอคอยที่ไม่มีวันเป็นจริงเลยในชาตินี้ก็ตาม ผมก็ยังรักเธอเหมือนเดิม เธอยิ้ม นิดๆก่อนที่จะบอกว่า ก็ยังดีที่เรายังเหลือความเป็นเพื่อนซึ่งกันและกัน ความเป็นเพื่อนอันนี้จะยังอยู่นิจนิรันดร์ตลอดไปนะ และขอให้รักษามันไว้ มันจะไม่มีวันแปรสภาพไปเป็นอย่างอื่นแน่นอน เพราะความเป็นเพื่อนมันจะเป็นอมตะนิรันดร์กาล แต่ถ้าความรักแบบอื่นหนุ่มสาว ชู้สาวอะไรประมาณนี้ มันมีวันจบสิ้นลงได้ ขอเพียงวันนั้นเราไม่มีความเข้าใจกัน ทุกอย่างก็จะจบลงแบบที่หน้ามือเป็นหลังเท้าทันที แต่มิตรภาพอันหนึ่งที่มันยิ่งยืนนานก็คือมิตรภาพแบบ เพื่อน แบบพี่ แบบน้อง ยิ้มให้กันได้ทุกเมื่อ ทักทายให้กันได้ทุกเวลา แม้ว่าวันเวลานั้นมันจะผ่านไปนานเนิ่นสักแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าในมิตรภาพสัมพันธ์ที่คบกันนั้นมันไม่ใช่ชู้สาว มันเป็นแบบพี่แบบน้อง แบบเพื่อน มีอะไรปัญหา ทุกข์สุขก็ปรึกษากันได้ หารือกันได้ แบบสนิทใจ แต่ถ้าคบกันแบบชู้สาวแล้วก็ ความรักเป็นแบบอื่นแล้วก็ มันสามารถผันแปรเป็นอย่างอื่นได้ทุกเมื่อ แล้วแต่สถานการณ์เหมือนแรงลมที่กำลังพัดโบกมาอย่างแรง พอเจอคลื่น เจอเมฆเจอหมอก ลมนั้นก็จะผันผวน พัดเอาสรรพสิ่งต่างๆผันผวนไปต่างๆนานา ไม่รู้ว่าจะตกที่ไหนหล่นที่ไหน เมฆหมอก ทุกสิ่งทุกอย่างพัดสะบัดได้หมด นั่นคือความแปรเปลี่ยน ความเปลี่ยนแปลง ซึ่งมันเกิดขึ้นจริงๆในสรรพสิ่งของโลกนี้ แต่ถ้ามิตรภาพอันนี้มันอยู่แบบพี่แบบน้องแบบเพื่อน นั่นแหละมันโคตรมั่นคงเลย เพราะฉะนั้น มิตรภาพอันนี้ ถ้าหากใครก็ตาม รักษามันไว้ได้ มันจะอยู่ในหัวใจ มันจะอยู่ในก้นบึ้งส่วนลึกส่วนลึกลึกลึกลงไปของจิตใจ และมันก็จะดำดิ่งเอาไว้ ตราบนานเท่านาน เหมือนเลข 11 ที่ผมเคยเกริ่นไว้ว่า มันเป็นเลขที่เลขตัวเดียว แต่เขียนเหมือนกัน และมันก็จะยังอยู่ในโลกนี้ตลอดไป มันจะตราตรึงอยู่ในโลก ใบนี้ในหัวใจของทุกๆคนตลอดไป โดยที่ไม่มีวันลืมเลือนเสื่อมสลาย ต่อให้กาลเวลาผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม มันไม่สามารถที่จะลบเลือนลงไปได้ มันจะยังอยู่ที่เดิมนั่นแหละ คุณกลับมาดูใหม่ ไม่ว่าเข็มนาฬิกา มันจะเคลื่อน มันจะเลื่อนไปทิศทางไหนก็ตาม นานแค่ไหนก็ช่างเถอะ แต่จริงๆแล้ว มันยังคงรักษาความเป็นมิตรภาพที่ดีเอาไว้ได้ อย่าเลย อย่าให้เหตุการณ์แบบอย่างอื่นมันเกิดขึ้น โดยเฉพาะเหตุการณ์ดังเช่น อุทาหรณ์เรื่องนี้ซึ่งเกิดขึ้น เป็นเรื่องที่ไม่น่าควรจดจำเลย กราบขอบพระคุณที่รับฟังคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจสำหรับทุกคน